ค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงที่อารมณ์คุณพลุกพล่านนะคะ จิตใจคุณก็เหมือนเปลวเพลิงเปลวไฟนะคะ ที่อยู่ดีๆมันลุกฮือขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานรู้สึกว่าพักนี้คุณจะเกิดความสับสนความวุ่นวายในจิตใจนะคะ บางทีเนี่ยโปรเจกต์ 1,800 ล้านนะคะ เกิดฮึกเหิมขึ้นมา มันก็ช่วยไม่ได้ เนื่องจากว่าดาวลัคนาราศีคุณนะคะ ดาวเกษตรเนี่ยก็คือดาวอังคารเขาไปสถิตอยู่กับดาวราหู ซึ่งเป็นคู่ธาตุลมส่งเสริมกันในภพกดุมภาเพราะฉะนั้นตัวคุณเนี่ย ในช่วงของตั้งแต่ประมาณปลายเดือนกุมภาดีกว่าก้าวเข้าสู่เดือนมีนาเรียกได้ว่าจิตใจของคุณเนี่ยจะลุกฮือขึ้นสู้นะคะ วาดฝันถึงอนาคตอันสดใสนะคะ อยู่ดีๆ พลังกายพลังใจมาจากไหนไม่รู้ พร้อมจะต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้น ในลักษณะที่ดวงดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยก็คือดาวอังคารไปสถิตกับดาวราหูเขาได้สัมพันธ์คู่ธาตุลมอยู่ในภพกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะคะ ก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็จะไปสถิตอยู่ในภพลาภะลาผลที่เป็น ที่ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนเขาเรียกว่าเกษตรสลับเรือนกันท่านี้แหละนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ที่คุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการทำมาหากินที่เมื่อก่อนเนี่ยมันสับสนวุ่นวายอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวหลายดวงไปลุมกันอยู่ในเรือนเสา มันก็มีความเครียดความกดดันในเรื่องของการเงินการกระทำอะไรต่างๆ มันดูยังไม่มีข้อสรุป แต่เมื่อดาวศุกร์เนี่ยประมาณสัก23 กุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดนะอาจจะคาดเคลื่อนกันบ้างนะคะ โคจรไปอยู่ในภพราภะได้เรือนเกษตรสลับเรือนกันเนี่ยแม่หมอมองว่าการเงินรายได้สิ่งที่คุณคาดหวังที่มันวุ่นวายสับสนมาอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะมันเริ่มมีข่าวดีเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นเมษก็คือเมษเมษก็ต้องทำมาหากินตามปกติด้วยไฟ ในจิตใจของคุณ แต่ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะแม่หมอจะขอแนะนำไพ่ Guide Spirit Goddess นะคะ Goddess Spirit หรือจิตวิญญาณแห่งองค์มหาเทพเทพี คุณได้ไพ่เทพีนิกนะคะ เทพีแห่งรัตติกาล มีคำพูดหนึ่งนะคะ มีนิยามคำพูดหนึ่งทุกความมืดมิด จะนำไปสู่แสงสว่างนะคะ เราจะต้องผ่านช่วงเวลากลางคืนก่อนที่จะก้าวเข้าสู่กลางวัน ผ่านช่วงเวลาที่เหน็บหนาวมืดมิดหนาเหมือนชีวิตคุณจังหวะที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะผ่านช่วงเวลาที่มันแบบมันมืดแปดด้าน มันมีแต่ปัญหา ภายในจิตใจความสับสนวุ่นวายนะคะการตัดสินใจอะไรมันหาคำตอบไม่เจอสำหรับชาวลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเพราะดาวราหูสถิตภพการเงินก็คือราหูค้นทรัพย์นั่นเองนะเกิดคำถามขึ้นในใจนะแต่ใครก็ตามที่ฝ่าฟันจนอุปสรรคต่างๆทำอะไรคุณไม่ได้ในเดือนมีนาคมนะคะจังหวะนี้เนี่ยแหละคือคำตอบของคุณคือแสงสว่างของคุณแล้วมาถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกำลังจะเจออะไรอยู่ก็ตามขอให้คุณเข้มแข็งคุณคือดาวอังคารดาวแห่งนักรบดาวแห่งการต่อสู้แล้วก็ไปอยู่กันกับดาวราหู ช่วงนี้บู๊แหลกนะคะบู๊แหลกอยากได้อะไรบู๊อย่างเดียวนะคะแต่แม่หมอไม่ได้ให้ไปตบตีชกต่อยอะไรกับใครแต่หมายถึงว่าคุณต้องสู้กับชีวิตคุณคุณจะมานั่งเฉยๆหรือว่ารอให้ใครมาช่วยเหลือนะสไตล์เมษไม่เคยประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะเมษเนี่ย เก่งและแกร่งโดยที่จะหาคนมาคอย support ในเรื่องของความช่วยเหลืออะไรเนี่ยค่อนข้างยากเพราะคุณค่อนข้างที่จะ เก่งมากไปนิดหนึ่ง มักจะเป็นผู้นำไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใครก็ คุณอาจจะเป็นคนยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นแต่ลึกๆคุณก็ไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นของใครนอกจากตัวคุณเองอะเมษเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณพร่ำบ่นไปเถอะว่าคุณอยากได้คนมา support อยากให้ได้คนมาเข้าอกเข้าใจเอาจริงๆเมษถามตัวเองแล้วกันว่าคุณ พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นหรือเปล่าคือฟังนะไม่ได้ปฏิเสธเมษไม่ได้ปฏิเสธแต่จะเอาไปใช้จริงหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ในลักษณะดวงดาวเดินแบบนี้หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ก้าวเข้าสู่มีนาแล้วเนี่ยดาวหลายๆดวงเดี๋ยวก็จะไปอยู่ภพลาภะช่วงต้นๆเดือนก่อนนะก็ มันก็ได้เกณฑ์ดีฮะเพราะว่าดาวภพเจ้าราภะก็ไปอยู่ภพกดุมภะ ไม่ว่าข่าวดีในเรื่องของการเงินก็มีเข้ามานะคะแต่ ราหูก็คือราหูถึงจะมาจากภพราภะราหูค้นทรัพย์นะได้คู่ธาตุลมแปลว่าเงินเข้ามาแล้วรีบออกไปไม่อยากจะอยู่กับคุณนานแต่มันอาจจะอยู่ในลักษณะคุณเอาเงินไปต่อธุรกิจเพิ่มเติมก็ได้นะคะคนทำงานประจำคนมีเจ้าของกิจการการงานรายได้เริ่มโอเคแต่รายได้ที่เข้ามาคุณอาจจะต้องเอาไปต่อยอดเอาออกไปอะฮะเพื่อให้มันเกิดกำไรมากขึ้นมันในลักษณะเข้ามาแล้วออกไปมันอาจจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดอ่านลงทุนลงอะไรเนี่ยแม่หมอไม่ได้ห้ามปรามนะทิศทางโอเคแต่คุณควรพิจารณาให้ดีอันนี้มันต้องดูสภาพเศรษฐกิจแม่หมอคง ให้คำทำนายไปว่าโอ้ยลงเลยอันนั้นไม่ใช่แล้วศึกษาให้ดีว่าจะ ได้จะเสียอย่างไรในธุรกิจของคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะเงินเข้ามาแล้วรีบออกไปแต่ก็ถือว่าโอเคนะช่วงนี้แหละโอเคเพอๆอาจจะมีโชคลาภแต่เดี๋ยวก่อนไอ้โชคลาภของคุณเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะถูกหวยอย่างเดียวจำไว้นะคะโชคลาภไม่ได้หมายถึงถูกหวยอย่างเดียวอาจจะเป็นโชคของการงานได้ผลประโยชน์อะไรได้งานข่าวดีที่มันมีรายได้อะไรเข้ามาเท่านั้นเองนะคะแต่ดวงจังหวะดีๆคนอาจจะมีเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ว่าไปหรือบางคนเนี่ยงานเริ่มดีละเงินก็เข้ามา แต่พอเงินเข้ามาอะไรเข้ามาก็ต้องไปต่อยอดอีกเพราะฉะนั้นนะคะการเงินวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีแล้วกันส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็คือดาวศุกร์เช่นเดียวกับภพกดุมภะเอาเป็นว่า เงินดีความรักดี แต่นะคะแต่สิ่งที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนื่องจากภพการงานของคุณยังเป็นดาวเสาร์สถิตอยู่เป็นเกษตรการงาน แล้วก็มีดาวพฤหัสสถิตอยู่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศของคุณยังสถิตอยู่ยาวถึงวันที่29 มีนาคมนะคะการงานอาจจะมีความสับสนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับคนทำงานกิจการงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีแบบ อะไรให้คุณต้องเปลี่ยนต้องปรับ พฤหัสกับเสาร์อยู่ด้วยกันในเรือนการงานงานต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิวัติรูปแบบหรือบางคนเนี่ยอาจจะโยกย้ายสถานที่ทำงานเปลี่ยนระบบการทำงานไปเลยก็ว่าได้บางคนทำงานประจำอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่หรือตามแผนกต่างๆเปลี่ยนพื้นที่ในการทำงานโยกย้ายเกิดขึ้นมันอาจจะมีการที่แบบอยู่ดีๆเนี่ยคอมเมนต์กันขึ้นมาหรือทำงานไปในทางทิศเดียวกันลำบากภายในทีมอาจจะมีปัญหาขึ้นมาคุณอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ไม่เป็นไรทุกความเปลี่ยนแปลงจงใช้ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของคุณเนี่ยแหละนะคะคุณจะประสบความสำเร็จบางคนอาจจะมีการโยกย้าย temperance โยกย้ายย้ายแล้วดี โยกย้ายนะคะแต่แม่หมอไม่ได้หมายความว่าโอ้ยกลับไปลาออกจากงานเลยเฮ้ยคุณไปคิดพิจารณาให้ดีนั่นมันชีวิตคุณนะอย่าเอามาพึ่งกับคำทำนายอย่างเดียวแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ในเรื่องของความเป็นดาวอังคารคืออารมณ์ที่หุนหันพลันแล่นใช้เหตุและผลวิเคราะห์ให้ดีหกไม้เท้าค่อยเป็นค่อยๆไปสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณกระทำจะได้พบกับความก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะแต่เรื่องของความรักนะคะเงินดีเงินแต่มันเป็นลักษณะความรักแบบลมเพลลมพัดเดี๋ยวดีเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่มันไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจาถ้าเกิดคุณคิดว่า พูดไปมันไม่ได้เกิดผลอะไรหรือคนรักของคุณเนี่ยอารมณ์แรงขึ้นมานะคะมาใส่คุณคุณหงุดหงิดยังไงก็นิ่งๆไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปความรักมันก็จะอยู่ในรูปแบบที่มีความเข้าใจหลีกเลี่ยงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เป็นคนละทางกันเพราะจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ก็โดยรวมแล้วความรักไม่แย่นะคะค่อยเป็นค่อยไประวังแค่เรื่องของปะทะคารมหรือเรื่องการใช้ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นอะไรมากกว่าที่มันจะอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งที่ไม่เข้าอกไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันใช้อารมณ์แบบนี้6ดาบนะคะ6ดาบกับ6ไม้เท้าขึ้นคู่กันอารมณ์ประมาณแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฉยๆช้าๆเบรกความเป็นดาวอังคารลงบ้างแล้วไปอยู่กับดาวราหูเนี่ยเดี๋ยวมันจะปุบปับปุบปับเดี๋ยวมันจะแบบอะไรไม่ได้ทางใจเดี๋ยวก็พร้อมฟาดฟันช่วงนี้ต้องเบาเพราะว่าทิศทางชีวิตคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิด คุณใช้สติปัญญาใช้เหตุผลอย่างถูกต้องนะคะทุกความมืดมิดทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งแสงสว่างและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนี่ช่วงนี้อารมณ์ เขาเรียกอะไรอะไบโพล่า ฮึดฮัดฮึดฮัดได้เงียบอย่างเดียวก็น่าจะดีที่สุดแหละนะอ่ะโดยรวมแล้วแม่หมอมั่นใจชาวลัคนาราศีเมษจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งการเงินการงานความรักเปลี่ยนโดยใช้เหตุผลที่ดีและคุณวิเคราะห์แล้วว่าคุณมั่นใจว่าจะทำสิ่งใดคุณจะประสบความสำเร็จอย่าเปลี่ยนอะไรด้วยอารมณ์อย่าเปลี่ยนอะไรด้วยความที่ไม่ได้คิดพิจารณาในยุคนี้สมัยนี้ใช้อารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอให้คุณใช้สติทุกๆครั้งนะคะดวงดาวแต่ละดวงในแต่ละปีในแต่ละช่วงอายุคนมันตกดีตกเสียมันทุกปีทุกคนอยู่แล้วแต่คุณจะรับมือมันยังไงเนี่ย เรื่องของสติเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกระทำนะคะกระทำอยู่บนเหตุและผลที่ถูกต้องจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนับได้ว่าช่วงของเดือนมีนาเนี่ยแหละคือจังหวะชีวิตของคุณที่คุณจะรู้สึกฮึกเหิมที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องก้าวต่อไปและก้าวไปแบบไหนขอให้คุณโชคดีสวัสดีค่ะ